ความเปลี่ยนแปลงใดที่จะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ เรามาดูกัน ใช้เวลามากไม่ได้นะคะ เพราะว่า โทรศัพท์ ไม่ดี ความเปลี่ยนแปลงใดที่จะเกิดขึ้นกับคุณ The Chariot ใครบางคนจะได้เดินทางนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเดินทางท่องเที่ยว เดินทางเพื่อไปศึกษา เดินทาง ทำงานจากการทำงานนะคะ หรือใครบางคนอาจจะได้ติดต่อจากชาวต่างชาติต่างภาษา หรือถ้าเป็นคนไทยด้วยกันก็คนละภาคคนละจังหวัดอะไรอย่างนี้นะคะ จะมีความเปลี่ยนแปลงใดอีกคะThree of Wands เดินทางแน่นอนค่ะ คุณจะมีความเปลี่ยนแปลงในด้านการเดินทางการสื่อสาร จะมีการเปลี่ยนแปลงด้าน หน้าที่การงานใหม่ๆ หรือบางคนอาจจะมองหาหนทางใหม่ๆ หรือลงทุนอะไรใหม่ๆ คืออยากออกจากจุดเก่าจุดเดิมที่เคยอยู่ อยากจะมี ความ กินดีอยู่ดีขึ้น อยากออกไปจากจุดเดิมเนี่ยนะคะ Chariot ก็คือการเดินทาง คือ ออกเดินทางละออกไปเสาะแสวงหา คือบางคนเนี่ยเดินทางแล้วจะได้รับความโชคดีนะคะ แล้วยังไงอีกคะ เดินทางแล้วจะมีความโชคดีนะคะ ต้อง อย่าอยู่ที่เดิมนะคะ สามไม้เท้านี่ก็คือเหมือน กำลังมองหาสิ่งใหม่ๆ มีความคิดออกจากสิ่งเดิมๆนะคะ อันนี้อะไรคะ The Fool โอ้ ต้องมีการเดินทางเนี่ยค่ะ จะได้อิสระ อิสระจากการเดินทาง หรือบางคนนะคะ จะมีความอิสระมากขึ้นในการใช้ชีวิต ไม่ว่าจะไปที่ใดๆนะคะ คือจะ ไม่ต้องวิตกกังวลอะไรแล้วอ่ะในช่วงนี้คุณปล่อยใจปล่อยชีวิตของคุณไปตาม สิ่งที่มันควรจะเป็นน่ะนะคะ The Fool นี่ก็คือเหมือน การเริ่มต้นใหม่การทำสิ่งใหม่ๆ การออกเดินทาง การท่องเที่ยวนะคะ ไม่ต้องคิดอะไรเลยชีวิตดีดีล้านลา การเดินทาง แล้วยังไงอีกนะ โอ้ มีการเดินทาง เดินทางแล้ว คุณมีความเชี่ยวชาญนะ เชี่ยวชาญพอสมควรน่ะ ทำอะไรก็ ไม่มีความวิตกกังวลน่ะ ทำด้วยความเชี่ยวชาญ ทำงานทำการ การหาเงิน จากหยาดเหงื่อแรงกายตัวเองนะคะ คุณเป็นนักบุกเบิกนะ ไม่กลัวอะไรอ่ะ ทำไปก็ไม่ได้ทุกข์อ่ะทำแบบมีความสุขอ่ะ ทำงานแบบมีความสุข ทำงานเหมือนได้ท่องเที่ยวน่ะ อะไรประมาณนี้นะคะ เยอะแยะไปหมด คือสับไพ่ก็ไม่สะดวก เพราะว่า ตั้งกล้อง ไม่รู้จะตั้งกล้องยังไงให้สะดวก <laughs> ก็เอาตามนี้กันแล้วกันเนาะ อะไรนะ The World โอ้โห คุณผ่านมาทุกอย่างแล้วนะ ไม่ว่าความทุกข์ความสุข ไม่ว่า ผิดหวังสมหวังอะไรทุกอย่างนะคุณผ่านมาทุกอย่างแล้ว The World ขึ้นมาอย่างนี้นะคะ จบทุกสิ่ง คุณกำลัง จะประสบความสำเร็จ ด้วย หลายๆอย่างหลายๆประการ คำว่า The World นี่ก็คือจบทุกอย่างละชีวิตนี้ คุณพร้อมเตรียมตัวเป็นเศรษฐีได้เลย เตรียมตัวรับความสุขได้เลย ความ สุขสำราญที่จะเข้ามาในชีวิตได้เลยนะคะ The World ทุกสิ่งทุกอย่าง สมบูรณ์พูนสุขด้วย The World เตรียมตัวนะคะ คุณออกเดินทางแล้วจะมีโชค จะได้รับโชคจากการเดินทาง แล้วคุณก็จะมีความชำนาญเชี่ยวชาญในการหาเงินจากการเดินทางนี่แหละเดินทางด้วยได้เที่ยวด้วยอะไรประมาณนี้ คือหน้าไพ่เนี้ยเหมือนประมาณ คนที่ทำงานแบบพวกฟรีแลนซ์พวกไกด์พวกมัคคุเทศก์อะไรอย่างนี้นะคะ หรือทำงานเกี่ยวกับการสื่อสารการต่างประเทศหรือออนไลน์อะไรประมาณนี้ ได้ทำงานด้วยท่องเที่ยวด้วยสนุกด้วยมีเงินด้วย เท่านี้ก่อนนะคะ เพราะโทรศัพท์อัดนานไม่ได้